ธรรมทานเป็นทานอันสูงสุด ขอทำหน้าที่นี้อีกคนเพื่อปัจจัยแห่งการรู้ การมีสติทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นที่สนใจ ธรรมะของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญวัดสแก อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา คนเราเกิดมาไม่เห็นมีอะไรดี มีดีอยู่อย่างเดียวคือสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติภาวนา คือการมองทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นของชั่วคราว มีแต่ปัญหามีแต่ทุกข์ แล้วก็เสื่อมพังสลายไปในที่สุด ดูก่อนท่านทั้งหลาย ผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร คือการเวียนว่ายตายเกิดทั้งหลาย ถ้าท่านต้องการพ้นภัยจากการเกิดแก่เจ็บตาย ท่านควรมีคุณธรรม6ประการนี้ไว้ เป็นประจำจิตประจำใจ ทุกท่านย่อมจะได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ถึงความสุขใจอย่างยอดเยี่ยม คุณ6ประการนั้นคือ 1. ข่มจิตในเวลาที่ควรข่ม 2. ประคับประคองจิตในยามที่ควรประคับประคอง 3. ทำจิตให้ร่าเริง ในยามที่ควรร่าเริง 4. ทำจิตวางเฉย ในยามที่ควรวางเฉย 5. มีจิตน้อมไปในอริยมรรค อริยผลอันประณีตสูงสุด 6. มีจิตตั้งมั่นในพระนิพพาน เป็นจุดหมายปลายทางของชีวิต ผู้ปฏิบัติที่มีความสามารถ ฉลาดย่อมจะต้องศึกษาจิตใจ และอารมณ์ของตนให้เข้าใจ และรู้จักวิธีกำหนดปล่อยวาง หรือควบคุมจิตใจและอารมณ์ให้ได้ เปรียบเสมือนเวลาที่เราขับรถยนต์ จะต้องศึกษาให้เข้าถึงวิธีการขับขี่ที่ปลอดภัย บางครั้งควรเร่ง บางคราวควรผ่อน บางทีก็ต้องหยุดเร่งในเวลาที่ควรเร่ง ผ่อนในเวลาที่ควรผ่อน หยุดในเวลาที่ควรหยุด ก็จะสามารถถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัย ข้อสำคัญที่สุดของการปฏิบัติคือ ต้องไม่ประมาท ต้องปฏิบัติให้เต็มที่ตั้งแต่วันนี้ ใครจะรู้ว่าความตายจะมาถึงเราเมื่อไหร่ ถ้าเราปฏิบัติไม่เป็นเสียแต่วันนี้ เวลาใกล้ตายมันก็ไม่เป็นเหมือนกัน เหมือนคนที่เพิ่งคิดหัดว่ายน้ำ เวลาใกล้จะจมน้ำตาย นั่นแหละก็จมตายไปเปล่าๆ ถ้าในหนึ่งวันนี้ไม่ปฏิบัติภาวนา วันนั้นขาดทุนเสียหายหลายล้านบาท จงมองดูทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ไม่ว่าคนสัตว์สิ่งของเงินทองลาภยศนินทาสรรเสริญ เป็นของโกหก ของสมมุติภาพมายา ทุกอย่างไม่ใช่ของจริงเป็นของหลอกลวง ที่คนไม่ฉลาดต่างพากันหลงไหล กับสิ่งของสมมุติของโกหก ไม่ว่าอารมณ์ดีอารมณ์ร้าย ก็ไม่ใช่ของเรา ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ทุกข์ทั้งหลายเกิดจากเหตุ คือความไม่รู้ความอยากได้ ถ้าต้องการดับทุกข์ ต้องดับเหตุก่อน คือให้รู้ว่าทั้งสามโลกเป็นอนิจจัง เปลี่ยนแปลงเป็นโทษเป็นทุกข์เป็นปัญหา และสูญสลายตายกันในที่สุด ถ้าเรามีญาณก็จะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดในชีวิตเรา ไม่มีการบังเอิญเลย ผู้ปฏิบัติธรรมย่อมพิจารณาร่างกายคนสัตว์ ในโลกว่าน่าเกลียดน่ากลัว เป็นทุกข์เป็นโทษเป็นภาระ ต้องดูแลอย่างหนัก เน่าเหม็นแตกสลายตายไปกันหมด ผู้ที่มีศรัทธาแท้คือผู้ที่เชื่อและยอมรับ พระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งแทนที่จะเอาความโลภ ความโกรธ ความหลง มาเป็นที่พึ่ง ผู้ปฏิบัติตามพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสอนคือ ให้ขยันภาวนา แล้วความโลภ ความโกรธ ความหลง จะน้อยลงและหมดไป ผู้ปฏิบัติต้องหมั่นตามดูจิต รักษาจิต ผู้ฝึกจิตถ้าทำจิตให้มีอารมณ์หลายอย่างจะสงบไม่ได้ และไม่สภาพของจิตตามเป็นจริง ถ้าทำจิตให้ดิ่งแน่วแน่อยู่ในอารมณ์อันเดียว โดยเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างแตกสลายตายหมดสิ้นแล้ว จิตก็มีกำลังเปล่งรัศมีแห่งความสว่างออกมาเต็มที่ มองสภาพของจิตตามเป็นจริง ได้ว่าอะไรเป็นจิตอะไรเป็นกิเลส อะไรควรรักษาอะไรควรละทิ้งออกจากจิต ไม่ควรใส่ใจสนใจเรื่องของผู้อื่น ควรตั้งใจควรตรวจสำรวจดูจิตของเราเอง ว่ายังมีความโลภ ความโกรธ ความหลง คิดว่าร่างกายนี้ยังเป็นของจิตหรือไม่ ตามความเป็นจริงแล้ว จิตกับกายไม่ใช่อันเดียวกัน เพียงแต่มาอาศัยกันชั่วคราวเท่านั้น อารมณ์วางเฉยมี3อย่าง อย่างที่หนึ่งวางเฉยแบบหยาบ คืออารมณ์ปุถุชนที่เฉยๆ ไม่คิดดี ไม่คิดชั่ว ซึ่งมีเป็นครั้งคราวเท่านั้น อย่างที่สองวางเฉยแบบกลาง มีในผู้ปฏิบัติสมาธิภาวนา มีความรู้ตัว มีความสงบของจิต วางอารมณ์จากความดีความชั่ว สุขสุขทุกทุกใดๆในโลกีวิสัย เฉยบ่อยมากขึ้น และข้อที่3วางเฉยแบบละเอียด คืออารมณ์ของพระอริยเจ้าพระอรหันต์ซึ่งไม่มีอารมณ์สุขหรือทุกข์ ดีหรือชั่ว ดีใจปนเสียใจ วิตกกังวลฟุ้งซ่านรำคาญใจไม่มี ไม่คิดปรุงแต่งไปในอดีตปัจจุบันอนาคต มีความวางเฉยในร่างกายของท่านเอง จะเจ็บปวดทรมาน จิตท่านนิ่งเฉยอยู่ในจิตของท่านว่าจิตส่วนจิต กายเป็นเพียงของสมมุติของชั่วคราวตายเมื่อไร ท่านก็พร้อมที่จะทิ้งรูปนามขันธ์ เสวยวิมุตติสุขแดนอมตะทิพย์นิพพาน ติดตามองค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ของดีนั้นมีอยู่ในตัวของเราทุกคน ของดีนั้นอยู่ที่จิตของท่านทุกท่าน ของไม่ดีอยู่ที่ร่างกาย จิตมีสามขั้น ตรีโทเอก ถ้าตรีก็ต่ำหน่อย ยังวุ่นวายเป็นทุกข์กับเรื่องของโลก ขั้นโทก็มีศีลครบ มีเมตตาทำบุญทำทาน ขั้นเอกนี่ดีมาก จิตก็มองดูทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมนุษย์ สัตว์นรกเป็นทุกข์ มีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แล้วก็ตายสลายผุพังไปกันหมดสิ้น ตัวอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ของตน ไม่มีใครเป็นเจ้าของ บังคับเอาไว้ให้คงที่ก็ไม่ได้ตัวนี่แหละเป็นตัวเอก ไล่ไปไล่มา ให้มันเห็นร่างกายคนเราตายแน่ๆ คนเราหนีตายไม่พ้น แม้เพียงวันเดียว หนึ่งตายน้อยก็คือนอนหลับทุกคืนหลับชั่วคราว คือตายทุกคืนตื่นตอนเช้า อย่างที่สองตายใหญ่ก็คือนอนหลับตลอดกาล แต่จิตไปตื่นตรงที่มีกายใหม่ มีกายใหม่ที่อื่นเป็นกายผี กายสัตว์ กายเทวดา กายพรหม แล้วแต่ผลบุญหรือผลบาปที่ทำไว้ตอนเป็นคน หลวงปู่ดู สอนเรื่องศีลสมาธิปัญญา เกี่ยวกับพระไตรสิกขาคือศีลสมาธิและปัญญานั้น หลวงพ่อท่านเคยอธิบายไว้ให้ฟังว่า ผู้มีศีลดีย่อมเป็นพื้นฐานของสมาธิ และสามารถยังปัญญาให้เกิดได้ ผู้ที่มีสมาธิดี ย่อมสามารถสร้างปัญญาให้เกิด และเล็งเห็นความสำคัญของการมีศีลสำหรับผู้ที่มีปัญญาดีแล้ว ย่อมมีความฉลาดสามารถครอบคลุม รู้ถึงวิธีการรักษาศีล และย่อมได้ตัวสมาธิด้วย จะเห็นว่าพระไตรสิกขาทั้งสามข้อนี้เกี่ยวเนื่องกันหมด โดยที่ต่างฝ่ายต่างก็เป็นปัจจัยที่เกื้อหนุนกัน ดังเช่นคำของครูบาอาจารย์บางท่านว่า สมาธิอบรมปัญญา และปัญญาอบรมสมาธิ ซึ่งท่านเน้นทางด้านปัญญาที่มีความสำคัญ ครอบคลุมทุกอย่าง ศีลสมาธิปัญญา สมาธิปัญญาศีล ปัญญาศีลสมาธิ ถ้าพูดถึงอานิสงส์ของการภาวนา หลวงพ่อท่านเคยพูดเสมอว่า อุปัชฌาย์ข้า คือหลวงพ่อกลั่น สอนว่าภาวนาได้เห็นแสงสว่างเท่าปลายหัวไม้ขีด ชั่วประเดี๋ยวเดียว เท่าช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น ยังมีอานิสงส์มากกว่าตักบาตร จนขันลงหินทะลุ พวกเรา มักจะได้ยินท่านคอยให้กำลังใจอยู่บ่อยๆ ว่ามันทำเข้าไว้ มันทำเข้าไว้ ต่อไปจะได้เป็นที่พึ่งภายภาคหน้า เสมือนหนึ่งเป็นการเตือนให้เราเร่งความเพียรให้มาก การให้ทานรักษาศีลร้อยครั้งพันครั้ง ก็ไม่เท่ากับนั่งภาวนาหนเดียว นั่งภาวนาร้อยครั้งพันครั้ง กุศลที่ได้ก็ไม่เท่ากุศลจิตที่สงบ เป็นสมาธิเกิดปัญญาเพียงครั้งเดียว แล้วควรทำหรือไม่ ครั้งหนึ่ง มีลูกศิษย์หลวงพ่อผู้สนใจทำปฏิบัติ กำลังนั่งภาวนาเงียบอยู่ ไม่ห่างจากท่านเท่าใดนัก บังเอิญมีแขกมาหาศิษย์ผู้นั้นแต่ไม่เห็น ก็มีศิษย์อีกท่านหนึ่ง เดินเรียกชื่อท่านผู้กำลังนั่งภาวนาอยู่ ด้วยเสียงอันดัง และเมื่อเดินมาเห็นศิษย์ผู้นั้นกำลังภาวนาอยู่ ก็จับแขนดึงขึ้นมา ทั้งที่กำลังนั่งภาวนา เมื่อผู้นั้นห่างไปแล้ว หลวงพ่อท่านจึงเปรยขึ้นมาว่า ในพุทธกาลครั้งก่อน มีพระอรหันต์องค์หนึ่งกำลังอยู่ในนิโรธสมาบัติ ได้มีนกแสกตัวหนึ่ง บินโฉบผ่านหน้าท่านพร้อมกับร้องแซกแซก ท่านว่านกแสกตัวนั้นเมื่อตายแล้ว ได้ไปอยู่ในนรก แม้กับนี้พระพุทธเจ้าผ่านไป ได้พระองค์ที่สี่แล้ว นกแสกตัวนั้น ก็ยังไม่ได้ขึ้นมาจากนรกเลย แสงสว่างเป็นกิเลส มีคนเล่าให้หลวงพ่อฟังว่า มีผู้กล่าวว่าการทำสมาธิแล้วบังเกิดความสว่าง หรือเห็นแสงสว่างนั้นไม่ดี เพราะเป็นกิเลสมืดมืดจึงจะดี หลวงพ่อท่านกล่าวว่า ที่ว่าเป็นกิเลสก็ถูก แต่เบื้องแรกต้องอาศัยกิเลสไปละกิเลส คืออาศัยกิเลสส่วนละเอียด ไปละกิเลสส่วนหยาบ แต่ก็ไม่ได้หัดให้ติดในแสงสว่าง หรือหลงแสงสว่าง แต่ให้ใช้แสงสว่างให้ถูกให้เป็นประโยชน์ เหมือนอย่างกับเราเดินผ่านไปในที่มืด ต้องใช้แสงสว่างหรือจะข้ามแม่น้ำ มหาสมุทร ก็ต้องอาศัยเรืออาศัยแพ แต่เมื่อถึงฝั่งแล้วก็ไม่ได้แบกเรือหรือแบกแพขึ้นไปฝั่งด้วย แสงสว่างอันเป็นผลจากการเจริญสมาธิก็เช่นกัน ผู้มีสติปัญญา สามารถใช้เพื่อให้เกิดปัญญาอันเป็นแสงสว่างภายใน ที่ไม่มีแสงใดเสมอเหมือนดังธรรมที่ว่า นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี